ปาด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 
ก้อยเด้อจ้า
ก้อยบ่
ก้อยจีน
ก้อยจีนขมๆเด้อ
จม
พูดนะ ดอกกระเดา
ซิมจ้าพ่อ ขมอำลำ เป็นไงครับ คักบ่
คักแล้ว เอาเลย
แต่งสีอยู่บ่
ใส่เลือดจักหน่อยบ่ เลือดลอยๆจักหน่อยเนาะ
อืม
นี่ครับแม่ครัว ชมหน้าแม่ครัว นี่ เอาทั้งข้างไปก่อน ทั้งข้างไปก่อน ให้พี่น้องเบิ่งสีบ่ได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาทุนจำกัดสี เอา ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องนี่ คร่าวๆ คร่าวๆ ก้อยขมๆเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยขมๆเด้อพี่น้อง กับแม่ครัวคนสวยของเรา แม่ครัวคนตื่นสวย ก้อยขมๆ หมากผักไส่ หมากมะระ ผักกะเดา ผักกะเดา โอ้ย เด็ดๆครับพี่น้อง ก้อยขมๆ แซ่บๆเหมือนกันครับ